ไส้ในไส้เต็มแป้งนุ่ม ร้อนๆเลย แป้งอย่างนุ่มอ่ะ อืม พกไปกินที่ไหนสะดวกเนี่ย อืม อืม อร่อย อร่อย ไม่ผิดหวัง วันนี้แม่จะพามาทำขนมกินง่ายๆนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากวุ่นวายมากมาย ชั่งตวงมาในกะละมังเดียวนี่เลย ขนมเซาปิงค่ะ แต่นี่เรามาผสมแป้งค้างไว้ก่อน วิธีชั่งตวงแบบว่าง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ เปิดเครื่องมาเสร็จแล้วเอานี่วาง แล้วก็ทำให้มันเหลือศูนย์ซะ จะได้เหลือแต่น้ำหนักของที่เราจะใส่นะคะ สูตรก็ไม่ยากเลยค่ะ แป้งครึ่ง ห้าร้อยกรัม ครึ่งโลอะถึงหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย แต่หมดบ้านแล้วล่ะ ไม่มีแล้ว ไม่ถึงเลย อ่ะ มีเท่าไหร่ทำเท่านั้น แต่สูตรบอกไว้ว่า ห้าร้อยกรัมนะคะ ไม่ถึงก็ไม่เป็นไร เกลือ สองกรัม สามกรัม อ่ะ น้ำตาล เอามาเรียนคณิตศาสตร์กันดีกว่า สามสิบ สี่ร้อยสามสิบสามกรัม น้ำตาล สิบห้ากรัม คือเท่าไหร่ สี่ร้อยสามสิบแปด สี่ร้อยสี่สิบแปด นะคะ ใส่รวมกันแล้วให้ได้ สี่ร้อยสี่สิบแปด อุ้ยเกิน เกิน เกิน ช่างมันมั่วอีกแล้วชีวิต หยิบออกก็ได้นะใส่เกินไปได้ไงตั้งเยอะ หวานพอดี เอา ตอนนี้แหละ ยีสต์ ยีสต์แห้งนะคะ ใส่ไปค่ะ ห้ากรัม น้ำ ใส่ไป สี่ร้อยกรัมค่ะ ใส่หมดแล้วนะส่วนผสม ทีนี้เรายกลงมาคนค่ะ ใช้ช้อนคนเลยนะ ไม่เรื่องมากค่ะ ขนมเซาเซาปิงทำง่ายๆ คนเข้ากันแล้ว เอาฟิล์ม เอาปิดฝาทิ้งไว้ค่ะ ไม่มีฟิล์มก็ไม่ต้องฟิล์มก็ได้ ปิดฝาทิ้งไว้สักยี่สิบนาทีนะคะ เดี๋ยวมาเรามาปิ้งกัน พอเราพักแป้งได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาห่อและทอดกันค่ะ ขนมเซาปิงแบบนี้ต้องห่อไปแล้วก็ทอดไปนะคะ ห่อทิ้งไว้ไม่ได้มันเละอ่ะ อันนี้คือไส้ถั่วแดงที่แม่ทำเตรียมไว้นะคะ เดี๋ยว มือต้องทาน้ำมันสักหน่อย ทุ่มเท ทุ่มเท แป้งเซาปิงนะคะ อ้าว ตายแล้ว ลืมจุดเตาเราก็ตั้งกระทะไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ กระทะแม่ใช้เป็นกระทะแบบนอนสติ๊กนะคะ เดี๋ยวให้กระทะแห้งนิดนึง แล้วก็เราจะใส่น้ำมันไปหน่อยนึงนะคะ แต่ถ้าใครไม่ต้องการจี่แบบใส่น้ำมันก็แห้งๆไปเลยนะคะ ได้กระทะนอนสติ๊กทำได้หมด แต่ของแม่เนี่ยจะทอดน้ำมันหน่อยนึง จะกินเซาปิงทอดนะคะ กระทะแห้งแล้วนะคะ ใส่น้ำมันน้ำมันลงไปหน่อยนึงเอาพอ นิดหน่อยนะคะแล้วแต่เราเราจะทอดเท่าไหร่ ไม่พอก็ใส่เพิ่มได้อ่ะ ทีนี้เรามาห่อกันดีกว่า อืม ห่อนะคะแล้วก็เราจกแป้งขึ้นมาค่ะ เป็นก้อนขนาดนี้นะคะที่เราต้องการ ไม่ต้องทำอะไรค่ะ เป็นก้อนวางบนฝ่ามือนะคะ หยิบเอาไส้ถั่วแดงที่เตรียมไว้วางโปะไปค่ะ โปะไปเสร็จ โกยข้างๆขึ้นมาให้ห่อนะคะ ถึงได้บอกว่าเราไม่สามารถห่อแล้วทิ้งเอาไว้ได้ ต้องห่อไปทอดไปนะคะ อ่ามิดแล้วนะ มิดแล้ว เอาไปวางในกระทะเลยค่ะ แล้วเราก็จก ปิ้งไฟอ่อนๆแล้วก็จกก้อนต่อไป จะเอาก้อนเล็กก้อนใหญ่แล้วแต่เลยนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นไปตามขนาดของไส้อะค่ะ ไส้เล็ก มันก็ห่อก้อนเล็ก ไส้ใหญ่มันก็ต้องแป้งเยอะใช่ปะ ถ้าแตกนะให้จกแป้ง อุดรอยแตกได้เลย แป้งแบบนี้นะรับรองเหนียวนุ่ม โกยมาค่ะ เดี๋ยว เราจะย้ายกล้องไปที่กระทะก่อนนะคะหรือว่าเอาอีกลูกหนึ่งดี อีกลูกหนึ่งก็ได้นะ เอาอีกสักลูกหนึ่ง เราก็มา กลับขนมกันค่ะ โอ๊ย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  อันแรกจะ ไหม้ไปหน่อย อันที่สอง พอได้อันที่สามสีน่าจะพอดี เราก็จะใช้ที่กดนะคะ กดให้เขาแบนค่ะ ค่อยๆกดนะ เซาปิงแม่กินอันเดียวอิ่มค่ะ พอขนมเริ่มสุกแล้วก็ใช้ที่ใช้ที่คีบได้นะคะ ยังไม่เหลืองเลย รอไปก่อน อ่ะ ได้ที่แล้วนะคะ ประมาณนี้ ตักขึ้นได้เลย คีบขึ้น อุ๊ย ตักอีกแล้ว คีบขึ้นเลยนะคะ แล้วเราก็ แล้วเราก็จะไปทำแป้งที่เหลือให้หมดนะคะ แล้วกลับมาตอนที่ อันนี้ก็คือหน้าตานะคะ ขนมเซาปิง ใหญ่มาก อันเท่าฝ่ามือ กินอันเดียวอิ่มนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาตอนที่ปิ้งเสร็จทั้งหมดแล้ว แล้วเราก็จะไปให้คนบางคนชิมกันค่ะ ขนมเซาปิง รู้จักปะ ไม่เคยกินนะดิ วางลง แล้วลองชิมดู
ร้อน
มันมีมาบีให้ ถ้ากลัวร้อน นี่นะคะ ไส้ในไส้เต็มแป้งนุ่ม ร้อนๆเลย ร้อน ร้อนใช่ไหม เป็นไงไส้หวานพอดีไหม
ร้อน
แต่แม่ชิมมั่งดิ ว่าแล้วก็แป้งอย่างนุ่มอ่ะ อืม พกไปกินที่ไหนสะดวกเนี่ย อืม อืม อร่อย อร่อย ไม่ผิดหวัง อ่ะ นี่ก็ก้มหน้าก้มตากินค่ะ ไม่เงยหน้าเลย อร่อยใช่ไหมล่ะ <laughs> หัวเราะ
จัง หนึ่ง
ติดใจค่ะ ขออีกพิซ
บ๊ายบาย